สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับรายการ Behind the Wall นะคะ วันนี้ก็อยู่กับผู้ประกาศข่าว เค เค สำหรับวันนี้จะมีสกู๊ปสัมภาษณ์พิเศษนะคะ แล้วเรามารอลุ้นกันว่าวันนี้ เค เค จะมาสัมภาษณ์ใครแบบ Exclusive ใกล้ชิดนะคะ งั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เรามาทำความรู้จักกันไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชาย คุณผู้ชายชื่ออะไรสามารถบอกชื่อเสียงเรียงนามกับพวกเราได้ไหมฮะ
ชื่อฮันโซครับ
คุณฮันโซ อ่า คุณฮันโซพอจะบอกตำแหน่งหน้าที่ที่ทำงานอยู่ตอนนี้ในแก๊งได้หรือเปล่าคะ
อืม เป็นเบื้องหลังแล้วกันครับ
เป็นเบื้องหลังของแก๊งนะคะ ก็ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญอีกบุคคลหนึ่งของทางแก๊ง BANNER เลยก็ว่าได้เนาะ โอเคค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เค เคจะขอถามนะคะว่าเหตุผลที่ทำให้เกิดการวอลแก๊งขึ้นเนี่ยค่ะ มันเกิดขึ้นจากอะไร พอจะตอบ เค เค ได้ไหมคะ
อืม น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคำพูดของสมาชิกแก๊งแก๊งหนึ่งอะมั้งครับว่า คนเราเนี่ยต้องทะเยอทะยานในอำนาจเนาะ อันเนี้ยประเด็นที่หนึ่งแล้วก็ประเด็นที่สองผมคิดว่าหนึ่งในสมาชิกแก๊งผมคนหนึ่งที่ชื่อไอวี่เนี่ย
อืมค่ะ
น่าจะไปทำอะไรให้คุณโจนาธานน่ะที่เขาอยู่
ค่ะ
Underground เนี่ยไม่พอใจสักอย่าง
อืม
ก็เลยเป็นชนวนครับ
สองเหตุผลหลักนะคะ ที่ทำให้เกิดการวอลแก๊งนี้ขึ้นเนาะ ผลหลังจากการวอลจบเนี่ยค่ะ ปรากฏว่าเป็นอย่างไรบ้างคะ
อืม เดี๋ยวมันมีอีกข้อหนึ่งครับ ก็คือที่จริงแล้วอ่ะ การ war เนี่ยมีกล่องซุปเปอร์คาร์เป็นเดิมพันด้วยครับ อันเนี้ยไม่ไม่น่าจะมีใครนอกแก๊งทราบ
ไปไสกันนี้
อ๋อ เดิมพันเป็นกล่องซุปเปอร์คาร์นะคะ
ใช่ครับ
อืม
ผล
อืม
หลังจากจบก็คือ BANNER แพ้ครับ
อ๋อ BANNER แพ้ไปนะคะ
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยทั้งสองแก๊งอ่ะทั้ง Underground และ Banner เนี่ยเป็นแก๊งที่ไม่เคยแพ้ใครมาก่อนนะครับ ซึ่ง
อืม
ส่วนตัวผมมองว่า Banner แพ้ให้กับทีมที่เหมาะสมแล้ว แล้วก็ในเวลาที่เหมาะสมด้วยครับ
ก็ดูแล้วก็เป็นเรื่องที่น่า respect ระหว่างการวอลแก๊งของทั้งสองแก๊งใหญ่นะคะ พี่คิดว่ามัน มันดูแบบสมศักดิ์ศรีดีค่ะ มัน มัน มันกินใจหลายๆคนนะคะ
ซึ่งจริงๆแล้วมันก็มีข้อดีครับคือเราก็เห็นข้อผิดข้อผิดพลาดของเราข้อบกพร่องของเราครับจะได้เอาไปแก้ไขในอนาคตต่อไป
อืม อันนี้พอจะบอกเกี่ยวกับ อ่า จุดที่เราพลาดไปได้ไหมคะ เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย
จุดที่พลาดเหรอครับ คิดว่าน่าจะยัง
ใช่ค่ะ
เป็นเรื่องการสื่อสารครับ
การสื่อสาร มันก็จริงนะคะ
ใช่ครับ
การสื่อสารเป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งเลยนะคะ ในการที่เราจะแบบ คอลกันว่า ฝั่งไหนต้องตั้งรับ ฝั่งไหนต้องเป็นคนกันนู่นนี่นั่นเนาะ อืม ใช่ค่ะ
อืม ถ้าจะพูดถึงเรื่องตั้งรับอะไรอย่างเงี้ย มันไม่น่าใช่อะครับ เพราะว่าสไตล์ทั้งสองแก๊งเนี่ย เป็นสไตล์แบบเดินหน้าเข้าใส่กัน มันไม่มีแก๊งไหนเป็นฝ่ายตั้งรับครับ
อืม
ก็คือเจอกันก็ซัดกันเลย
สุดยอดนะคะ สุดยอด
ครับ
ๆ อืม ๆ ก็ ก็แบบว่าแนวทางเดียวกันอะนะ ชนกันเลย ซึ่ง ๆหน้าเนาะ
ครับ
อืม แล้วก็คิดว่าแผนการรับมือในครั้งแรกเนี่ย เป็นที่พึงพอใจแล้วยังคะ ที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในการวอร์
ถ้าถามว่าพอใจไหม เอาจริงๆก็ไม่อะครับ แต่ว่าเราก็ต้องปรับไปตามสถานการณ์นะครับ มัน
อืม
มีความผิดพลาดเกิดขึ้นบ้าง ก็ต้องเอามาปรับกัน เอามาแก้ไขกันครับ คือจริงๆแล้วอ่ะ ศึกเนี้ยมันเป็น จะต้องเรียกว่าศึกที่ใหญ่จริงๆของ Banner ที่เพิ่งเคยเกิดขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งผลออกมาประมาณนี้ก็ก็เข้าใจได้ครับ รับได้
อืม ก็ถือว่ายังแบบมันรับได้เนาะ แต่ว่าก็เรื่องที่ผิดพลาดกันไปก็ค่อย ๆ ปรับปรุงกันไปแก้ไขในภายภาคหน้าเนาะ
ครับเพราะว่า
โอเคแล้วค่ะ ค่ะ
มันผลเป็นแบบนี้ก็จริง ถึงจะแพ้ก็จริง แต่ว่าการแพ้มันก็ทำให้มีการเติบโตขึ้นนะครับ
อืม
ทั้งทางทักษะทั้งความคิดอะไรเงี้ย
มันเป็นการเรียนรู้เนาะ
ใช่ มันก็
อืม
นั่นแหละครับ ดีแล้ว
ดี ดีค่ะ ดีค่ะ เก็บไว้เป็นบทเรียน เก็บไว้เป็นประสบการณ์ นำไปปรับใช้ให้มันดีกว่าเดิมเนาะ เอาล่ะค่ะ อยาก ที่อยากถามว่าอยากฝากถึงแก๊งที่จะเจอในอนาคต หรือแก๊งที่จะเพิ่งวอจบไปหรือไม่คะว่า อ่า จะเป็นอะไร จะเจออะไร มีคำพูดอะไรอยากฝากเขาหรือเปล่าคะ
แก๊งที่เพิ่งวอลจบไปคงไม่ฝากอะครับ แต่ว่าแก๊งที่จะเจอในอนาคตก็เดี๋ยวจะไปเยี่ยมทุกแก๊งครับ แค่นี้แหละครับ
โอ้ สุดยอดนะคะ เป็นคำพูดที่บอกไว้ว่าเจอกันแน่นอนนะคะ สำหรับทุกแก๊งที่มีในเมือง Friends Project นี้นะคะ เอาละค่ะ หลังจากที่ได้ฟังที่คุณฮาซูได้พูดมา คิดว่าเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน เป็นศึกที่สมศักดิ์ศรี ศึกที่ มันอีกศึกหนึ่งเลยนะคะสำหรับการวอร์แก๊งในครั้งนี้ ก็วันนี้ก็ได้สัมภาษณ์สดกับคุณฮันโซแบบใกล้ชิด Exclusive เกี่ยวกับเบื้องลึกเบื้องหลังต่างๆนานาและความคิดทัศนคติต่างๆในการวอร์แก๊งที่ผ่านมานะคะ ก็สำหรับวันนี้เป็นไงคะจุใจกันไหมเอ่ย ครั้งหน้าจะมีการสัมภาษณ์แบบ Exclusive กับทีมไหนแก๊งไหนมาให้ทุกคนได้ติดตามชมในรายการ Behind the Wall นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้ก็มาพบกับรายการ Behind the Wall นะคะ วันนี้ก็อยู่กับผู้ประกาศข่าว เค เค นะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง Exclusive ในการสัมภาษณ์นะคะ กับทางแก๊ง Underground นั่นเองนะคะ วันนี้เรามาดูกันเลยว่าเป็นท่านใดในแก๊งนะคะ ที่จะมาให้การสัมภาษณ์สำหรับ Behind the Wall ของเราในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมเจ๋ง Underground ครับ
คุณเจ๋ง Underground นะคะ ตอนนี้สามารถบอกได้ไหมเอ่ยว่าในแก๊งเนี่ย คุณเจ๋งทำตำแหน่งอะไรอยู่ในแก๊งคะ
เรื่องตำแหน่งส่วนมาก Underground ไม่ได้อยู่กันแบบมีมียศมีแบบมีตำแหน่งอะไรเงี้ยครับ อยู่ด้วยกันเป็นเพื่อน เป็นพี่เป็นน้องเท่านั้นครับ ไม่มีตำแหน่งครับ
อืม เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยว เค เค ขออนุญาตถามเกี่ยวกับการวอร์แก๊งที่เกิดขึ้นนะคะว่าเหตุผลที่ทำให้เกิดการวอร์แก๊งขึ้นเนี่ย เกิดจากอะไรคะ
เอาจริงๆ <coughs> เหตุผลของการ war แก๊งก็คือว่าคาแคร์อย่างที่ทุกคนรู้จักกันคือเป็นเทพคาแคร์ใช่ไหมครับ คาแคร์ได้เอาที่ตัดกิ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ไปขายในตลาดกลาง
ค่ะ
แล้วพี่เอ๋ยเป็นคนซื้อมาครับ อันนี้คือเหตุผลในการ
ค่ะ
war แล้วก็ตกลงกันไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ ก็เลยเกิดการ war ขึ้นครับ
อื ม แต่เหมือนกับทาง BANNER ได้ให้สัมภาษณ์ว่า เอ่อ ทางคุณไอวี่ได้ไปทำอะไรไว้หรือเปล่าคะถึงเกิดการไม่พอใจกัน
ไอวี่ก็เป็นผู้หญิงที่ยืนฉี่อะครับ เขาแบบ ไม่ค่อยสุภาพก็เลยแบบ ไม่ค่อยชอบครับ ไม่ค่อยชอบ
อื
ไม่ค่อยชอบหน้ากันครับประมาณนั้นเลย
ม ไม่ค่อยชอบนะคะ โอเค แล้วในการวอนี่คือผลการวอเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ผลการ war จบที่ ห้าสิบสามต่อยี่สิบนะครับ เป็นทาง Underground ห้าสิบสาม แล้วก็ทาง BANNER ยี่สิบครับ
อืมถือว่าดูเดือดไหมคะ ดูเดือดไหม คิดว่ายังไงบ้างการวอในครั้งนี้
ก็การ war ในครั้งนี้ มันทำให้เราได้รู้จุดผิดพลาดของตัวเอง
อืม ค่ะ
แล้วก็ทาง Banner ก็น่าจะได้รับประสบการณ์จากฝั่ง Underground ไปด้วย แต่ผมมองว่า Banner น่าจะโตขึ้นกว่านี้ในอนาคตแน่นอนครับ เพราะว่าน่าจะเก็บเกี่ยวจากการ war ในครั้งนี้ไปแบบเยอะมากๆ ใช้คำว่าเยอะมากๆเลย เพราะว่า
ค่ะ
war กันใน fight หลังๆ Banner เริ่มปรับตัว แล้วก็ปรับแผนที่สู้ Underground ได้แบบว่า สูสี แต่ยังไม่ถึงยังไม่ถึงขั้นสูสีก็คือว่าพอสู้ได้แล้วกัน ครับ ประมาณนี้เลย
ค่ะ แต่ทาง Banner แอบกระซิบมาว่า หลังจากการ war นี่มีการพนันเกี่ยวกับกล่องของซุปเปอร์คาร์นี่จริงหรือไม่คะ
จริงครับจริง อันนี้เป็นการเดิมพันไว้ว่าใครที่แก๊งไหนที่ชนะ war ในครั้งนี้จะได้กล่องซุปเปอร์คาร์ไปครองครับอันนี้เป็นเรื่องจริงครับ
อืม ค่ะ แล้วก็คิดว่าแผนการรับมือในครั้งนี้ของทาง Underground เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างพึงพอใจหรือไม่คะ
แผนการรับมือในครั้งนี้ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ครับ มันยังมีจุดผิดพลาดบ้างนิดเล็ก ๆ น้อยๆ ใช้คำว่าผิดพลาดพลาดกันนิดหน่อย แต่ก็
ค่ะ
พอใจที่ผลออกมาเป็นอย่างนี้ครับ พอใจที่ผลออกมาเป็นเป็นแบบนี้ ซึ่ง ในส่วนที่ไม่พอใจจริง ๆ ก็คือ มันไม่ไม่พอมือครับ ไม่พอมือ ประมาณไม่พอมือครับ
อืม อย่างนี้นี่เองนะคะ แล้วก็คุณเจ๋งอยากฝากอะไรถึงแก๊งที่จะเจอในอนาคตหรือ อ่า แก๊งที่เพิ่งวอจบไปหรือไม่คะ มีอะไรอยากฝากไหม
อ๋อ แก๊งที่จะเจอในอนาคตเหรอครับ ก็
ค่ะ
อยากจะฝากไว้ว่า รีบๆโตขึ้นมา
รีบรีบโตขึ้นมานะคะ
ครับ รีบๆโตขึ้นมา
โอเคค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบทสัมภาษณ์ของแก๊งใหญ่นะคะ กับคุณเจ๋ง Underground นั่นเองนะคะ ต้องขอบคุณมากเป็นเกียรติอย่างมากค่ะ ที่ได้มาสัมภาษณ์ในวันนี้นะคะ เอาละค่ะ ทุกคนคงได้ฟังการสัมภาษณ์อัน Exclusive ที่ทาง Behind the Wall รายการของเรานะคะ ได้มาสัมภาษณ์นะคะ ยังไงซะก็
ไปเถอะไปไปรวยกันดีกว่า
รายการหน้าจะเป็นแก๊งใด จะเป็นวอลแก๊งของกลุ่มไหน
ไปเป็นเศรษฐีกันดีกว่า
ก็ลองติดตามชมกับพวกเราได้นะคะ กับรายการ Behind the Wall สำหรับวันนี้ เค เค ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ สำหรับช่วงท้ายรายการนี้ก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของรายการอย่างเป็นทางการด้วยนะคะ สำหรับ ดี ดี แปดแปดแปด ของแท้กบต้องยิ้ม ย้ำนะคะ ของแท้กบต้องยิ้มเท่านั้น และยังมีผู้สนับสนุนอีกหนึ่งท่านจากร้านอาหารสุดอร่อยร้านดังในเมืองเฟรนนะคะ รับสมัครพนักงาน Delivery สี่ ช่วงเวลาด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา สิบห้านาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา สิบแปด นาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา และก็ ยี่สิบสี่ นาฬิกาถึง ศูนย์สาม นาฬิกานะคะ ท่านใดที่สนใจสามารถ walk in เข้าไปคุยกับเชฟในร้านได้เลยนะคะ เพื่อที่จะสมัครงานเป็น Delivery สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกรายนะคะ ที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับรายการของเรา วันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ